อ่าเงินเดือนเฉลี่ยของบัณฑิตจบใหม่ อันนี้เป็นเงินเดือนเฉลี่ยของบัณฑิตจบใหม่ของคณะ ไอ ซี ที มหาวิทยาลัยมหิดลเท่านั้นนะคะ เราเก็บจากบัณฑิตของเราเท่านั้นเนาะสำหรับหลักสูตรนานาชาติเนี่ยปีล่าสุดค่าเฉลี่ยเงินเดือนบัณฑิตของเราอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน บาทนะคะ อันนี้เป็นแค่ค่าเฉลี่ยนะคะ ในรุ่นนั้นบางคนนะที่จบการศึกษาเนี่ยทำได้มากสุดถึง หกถึงเจ็ดหมื่น บาทก็มีนะคะ ขึ้นอยู่กับบริษัทที่ไปทำงาน แล้วก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งงานที่สำคัญคือขึ้นอยู่กับความสามารถของน้องๆเองด้วยเนาะที่ไปสมัครงาน อันนี้เป็นแค่ค่าเฉลี่ยเอามาให้ดูว่าจริงๆแล้วสาย ไอ ที เนี่ยเงินเดือนค่อนข้างสูง อันนี้สำหรับบัณฑิตจบใหม่ไม่มีประสบการณ์ก็ยังสตาร์ทเฉลี่ยอยู่ที่ สามหมื่น up เลยเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะที่น้องๆอาจจะตัดสินใจว่าเอ้ยในอนาคตเราลองอาจจะดูสาย ไอ ที ดูก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ ไอ ที ก็ค่อนข้างมาแรงเนาะ เราใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางเทคโนโลยี ฉะนั้น ในอนาคตเนี่ย ไอ ที อาจจะมาแทนที่หลายๆอย่าง ฉะนั้นจบสาย ไอ ที ไปเนี่ยก็น่าจะเป็นโอกาสอีกหนึ่งโอกาสเนาะที่ สามารถหางานได้หลากหลายกว่าสายอาชีพอื่นๆนะคะโดยความสะดวกที่คณะ ไอ ซี ที นะคะ ก็ตอนนี้ที่คณะเราเนี่ยก็ห้องเรียนเราจะเป็น Smart Classroom หมดแล้วนะคะ แล้วก็จะมีพวก Co-working Space ต่างๆ รวมทั้งมี lab คอมพิวเตอร์ เนื่องจากเราเป็นคณะ ไอ ที lab คอมพิวเตอร์ที่คณะเนี่ยก็มีกว่า ห้าร้อย เครื่องนะคะ ซึ่งซึ่งเพียงพอสำหรับนักศึกษาในการใช้ในการเรียนการสอนอยู่แล้วนะคะ ส่วนกิจกรรมนักศึกษาของคณะเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีให้เลือกเข้าร่วมหลากหลายมากเลย ตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่เลยนะคะเอ่อหลักๆเลยที่เป็นไฮไลท์เลยก็จะเป็นงาน Job and Education Fair เนาะที่คณะ ไอ ซี ที เนี่ยเราจะเชิญบริษัทชั้นนำทั้งในและต่างประเทศทางด้าน ไอ ที มาเปิดบูธรับสมัครงานให้น้องๆที่คณะเลยกว่า แปดสิบ บริษัท แล้วจัดมาเนี่ยล่าสุดเนี่ยเป็นปีที่ สิบสี่ แล้วนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งกิจกรรมที่ทางคณะเตรียมไว้ให้เนาะว่าเรียนกับเราเนี่ยสุดท้ายแล้วพอปีสี่เนี่ยเราเชิญบริษัทมารับสมัครงานให้น้องๆที่คณะเลย ไม่ต้องออกไปหางานเองเลยนะคะ หรือว่ากิจกรรมอื่นๆระหว่างเรียนก็จะมีหลากหลาย เช่น พาไปเยี่ยมชมบริษัททางด้าน ไอ ที นะคะ ที่เรามีคู่ความร่วมมืออยู่เนาะหรือว่าจะเป็นกิจกรรมรับน้อง กิจกรรมปฐมนิเทศ หรือว่ากิจกรรม ไอ ซี ที Cup เป็นการแข่งขัน กิจกรรม กีฬาระหว่างหลักสูตร ไอ ซี ที เอส ที อันเนี้ยก็มีให้เลือกเข้าร่วมตลอด สี่ ชั้นปีเช่นกันนะคะ อ่าขอพูดสำหรับการรับนักศึกษาใหม่นิดนึงนะคะ ก็สำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจคณะ ไอ ซี ที มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ต้องบอกว่าเราเปิดรับสมัครหลายรอบเหมือนกัน ทั้งปีเราเปิดรับ เจ็ด รอบนะคะ แต่ว่า เจ็ด รอบนี้สำหรับหลักสูตรนานาชาตินะ ส่วนหลักสูตรไทยเนี่ยเราจะเปิดรับแค่ สี่ รอบนะคะ ตาม ที แคส แต่ว่าหลักสูตรนานาชาติเราสามารถเปิดรับเองได้ด้วยนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นกำหนดการ เจ็ด รอบตลอดปี เริ่มตั้งแต่เดือนกันยายนเลย แล้วก็จะไปสิ้นสุดประมาณเดือนมิถุนายนนะคะ เริ่มที่หลักสูตรนานาชาติก่อนนะคะ หลักสูตรนานาชาติเนี่ยเรามีเปิดรับสมัครทั้งหมด เจ็ด รอบด้วยกันอ่ารอบแรก
ไม่รู้ อยู่ใน
ไอ ซี ที Portfolio รอบ Portfolio อันนี้เรารับเองโดยตรงไม่ผ่าน ที แคส นะคะ ปกติเราก็จะรับสมัครช่วงเดือนกันยาของทุกปีนี่แหละ เกรดเฉลี่ยก็ สองจุดห้า ขึ้นไปเนาะ แผนการเรียนวิทย์คณิต วิทย์คอม คณิตคอม ศิลป์คำนวณ สมัครได้หมดเลย ทำแค่ portfolio คลิปแนะนำตัวเอง แล้วก็เขียนเรียงความนะคะ ทำเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ยื่นสมัครได้เลย ยื่นผ่านคณะ ที่สำคัญใครมารอบนี้จะได้รับทุน ไอ ซี ที Talent ส่วนลดค่าเทอม หนึ่งหมื่น บาทไปด้วยนะคะ ถัดมารอบที่สองของหลักสูตรนานาชาติจะเป็นรอบ Portfolio หรือว่า ที แคส หนึ่ง นะคะ อันนี้ทุกคณะในมหิดลเลยนะ ไม่ใช่แค่เฉพาะคณะ ไอ ซี ที นะคะ รับสมัครพร้อมกันทุกคณะทั่วมหิดลเลย จะเปิดสองรอบด้วยกัน รอบแรกคือเดือนตุลาเนาะ ตอนนี้คือปิดไปแล้วนะคะ แล้วก็รอบที่สองเนี่ยสามารถติดตามข่าวสารกันได้ เราจะเริ่มรับวันที่หนึ่งธันวานะคะ ถึงประมาณแปดมกรานะคะ อันนี้ก็คนที่สมัครได้นะสำหรับ ไอ ซี ที เนี่ยก็จะเป็นแผนการเรียนวิทย์คณิต วิทย์คอม คณิตคอม ศิลป์คำนวณ
ต้องตั้งเวลา
เกรดเฉลี่ย สองจุดห้า ขึ้นไปนะคะ แล้วก็ทำพอร์ตมาทำคลิปแนะนำตัวเองเขียน essay มาว่าทำไมอยากเรียน
อันนี้ ช่วงบ่ายกี่โมงอะพีเอ็ม
ไอ ซี ที มหิดลนะคะ แล้วก็ยื่นสมัครได้เลยนะคะ ถัดมารอบที่สาม รอบ ไอ ซี ที รับตรงจัดสอบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เรารับสมัครเดือนกุมภาแล้วก็สอบเดือนมีนา รอบนี้เหมาะกับใครอ่าน้องๆ
มันบังคับเวลา
แผนการเรียนศิลป์ภาษาเนาะที่อยากจะเรียน ไอ ซี ที หลักสูตรนานาชาติ สามารถมาสมัครรอบนี้ได้นะคะ ใช้เกรดเฉลี่ย สองจุดห้า ขึ้นไปนะคะ แล้วก็สมัครมาสอบข้อเขียนของคณะ สี่ วิชา ก็คือคณิตศาสตร์
พีเอ็มหรือเอเอ็ม
ภาษาอังกฤษ
เอ เอ็ม ใช่ไหม
ฟิสิกส์ แล้วก็เคมีนะคะ ซึ่งรอบนี้นะคะ เรามีสอบชิงทุนตลอดหลักสูตรด้วยนะคะ ถ้าทำคะแนนได้ดี อาจจะมีสิทธิ์ได้รับทุนตลอดหลักสูตรไปได้ในรอบนี้นะคะ
วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดป่ะ
รอบที่สี่ รอบ ที แคส สอง หรือรอบโควต้านะคะ รับสมัครเดือนมีนาถึงเมษายนนะคะ รอบนี้
อ๋อ
เราจะใช้คะแนนเนาะ
พี เอ็ม
น้องๆต้องวางแผนสอบคะแนน
ฮะ
ที แกต กับ ที แพท สาม
เอ็ม
หรือ A Level วิชาคณิตหนึ่งกับภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ แล้วก็เอามายื่นได้นะคะ
อ๋อ
อ่าถัดมารอบ Admission ที แคส สาม รอบนี้สมัครกับทปอเนาะ เลือกได้สิบอันดับ
เย็น
คณะ ไอ ซี ที ใช้คะแนน ที แกต ที แพท แล้วก็ A Level นะคะ เอามายื่น รอบที่หก Direct Admission ที แคส สี่ เหมือนกัน อันนี้สมัครกับมหาลัยมหิดล แต่ว่าใช้คะแนนเหมือนกันคือ ที แกต ที แพท สาม แล้วก็ A Level นะคะ ส่วนรอบสุดท้าย International Direct Admissions รอบนี้เหมาะกับนักเรียนโรงเรียนแบบพวกนานาชาติเนาะ หรือว่านักเรียนโรงเรียนไทยก็ได้ที่แบบไม่อยากไปสอบคะแนนตามระบบ ที แคส ก็ไปสอบพวก แซท แมท พวก ไอ เอล ท์ พวก โทอิค มายื่นก็ได้นะคะ อันนี้เราใช้ แซท แมท หกร้อย ขึ้นไป ไอ เอล ห้าจุดศูนย์ ขึ้นไปนะคะ ก็ยื่นสมัครรอบนี้ได้นะคะ อ่าสุดท้ายสำหรับหลักสูตรภาษาไทย บี เอส ที หลักสูตรไทยเนี่ยเราเข้าตามเกณฑ์ ที แคส เลย มีรับสมัครทั้งหมด สี่ รอบด้วยกัน แต่ปกติหลักสูตรไทยของ ไอ ซี ที มหิดลเนี่ยเราจะเปิดแค่ สาม รอบ รอบแรกคือรอบ portfolio นะคะ เกรดเฉลี่ย สองจุดห้า ขึ้นไป ทำพอร์ต ทำวิดีโอคลิป เขียน essay มา ทำเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ รอบที่สองโควต้าเข้าตาม ที แคส เลยนะคะ สมัครเดือนมีนาถึงเมษา ใช้คะแนน ที แกต ที แพท สาม หรือว่า A level วิชาคณิตหนึ่งกับภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็รอบสุดท้าย อ่า ที แคส สาม Admission อันนี้สมัครกับทปอเนาะที่เลือกได้ สิบ อันดับ ใช้คะแนนเหมือนกัน ที แกต ที แพท สาม A level วิชาคณิตหนึ่งกับภาษาอังกฤษนะคะ หลักๆก็จะมี สาม รอบด้วยกันนะคะสำหรับหลักสูตรภาษาไทยนะคะ สุดท้ายถ้าอยากจะติดตามคณะ ไอ ซี ที หรือว่ามีคำถามสงสัยก็สามารถติดตามเราตามช่องทางต่างๆดังต่อไปนี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ เอ่อ ไอ จี Twitter อีเมล ได้หมดเลยนะคะ ก็วันนี้ขอขอบคุณน้องๆนะคะ ที่มาฟังคณะ ไอ ซี ที มหิดล แล้วก็หวังว่าจะเป็นหนึ่งตัวเลือกเนาะสำหรับน้องๆในการตัดสินใจเข้าศึกษาต่อมหาวิทยาลัยนะคะ ขอบคุณค่ะ